สวัสดีครับ พบกันกับผมสุทัศน์ ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางเนาะครับ ครับ พ้อกันมื้อนี้ มาชวนญาติพิณพี่น้อง ฝึกดีดพิณ ลายเซียงหยอกสาวครับ เคียงสายกันเลยครับ ครับ A ไมเนอร์ มีลามีคือเก่าครับ สายล่างมี สายกลางลา สายเทิงสายสามนี่มี มีต่ำหรือมีผู้เฒ่า รวมแล้วเป็นมีลามีครับ จำง่ายๆ เหล้าขวดหนึ่ง เหล้าขวดหนึ่งเนาะครับ ครับผม ตรงกับภาษาอังกฤษ E A E เนาะครับ ครับ ผมสิขอเล่นนำร้องไปก่อนจักรอบนะครับ ลายเซียงหยอกสาวครับ ครับ สำหรับตัวโน้ต ผมสิพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่างเนาะครับ ผมขอแนะนำว่าเฮาแคปหน้าจอแล้วก็จดตัวโน้ต เดี๋ยวเฮามาท่องนะครับ ครับ ตัวโน้ตที่มีอยู่ว่า มี มี ลา มี ฟา ลา มี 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 ฟา ลา มี ฟา ลา มี มี เล ที เล มี ฟา เล มี เล ที เล มี ฟา มี เล ที ที เล ที เล มี ฟา มี เล ที ที เล ลา ที เล มี ซอน ลา ที ลา ซอน มี ซอน ลา ที มี ที ลา ซอน มี เล มี ฟา มี ลา ซอน ฟา มี ฟา มี เล มี ฟา มี ลา ซอน ฟา มี ครับ เฮาท่องหลายๆ เที่ยว แล้วขอแนะนำอีกอย่างหนึ่งว่า ให้เฮาเข้า YouTube แล้วก็กดคำว่าเซียงหยอกสาว เซียงดื้อหยอกสาวนะครับ ครูบาอาจารย์หลายท่านเพิ่นลงไว้นะครับ ผมก็ได้มาแต่อยู่ในหั้นล่ะครับ ของครูบาอาจารย์ท่านใดเพิ่นลงแล้ว ผมไปเอาของเพิ่นมาฝึกของเพิ่นนั่นแหละครับ คือครูบาอาจารย์ของผมครับ คันบ่มีเพิ่นก็บ่มีผมมื้อนี้ครับ นั่นคือครูบาอาจารย์ของเพิ่น แม่นบ่ได้ฮู้จักหน้าตาของเพิ่นก็อย่างน้อยก็ได้กดถูกใจ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เพิ่นครับ ให้เป็นกำลังใจให้เพิ่นครับ ของผู้ใดก็ซ่าง อายุน้อยอายุหลายบ่สำคัญครับ ขอเฮาได้ฝึกของเพิ่นนั่นแหละครับ คือครูบาอาจารย์ครับผม บ่ได้เสียค่ารถไปเฮียนยากครับ หลังจากที่ได้มาแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ คือผมเดี๋ยวนี้แหละครับ ได้บ่อยได้แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ ว่าง่ายว่าส่วนกันมาฝึกนำกันบ่แม่นเป็นการสอนนะครับ มาผมสิขอเล่นนำลองไปก่อนอีกจักรอบนะครับ มันบ่ยาวครับ มันเป็นซ้ำๆกัน ครับมาเอาตัวโน้ตกันเลยครับ แถวแรกครับ มีมีฟามีฟาลามีมี มีสายเป่าครับ มีมีลา มีฟา มีฟามีฟา ฟาตัวนี้ครับมีฟา ลามีมี มีฟาลามีมีต่อกันที่เป็น ครับ แถวที่สองก็คือกันกับแถวที่หนึ่งครับ ต่อไปเป็นแถวที่สามครับ เลทีเล ฟามีเล มีฟามีเล ทีที ทีตัวนี้ครับ ผมขอแนะนำว่าเล่น ดีดลงอย่างเดียวก่อนครับให้เฮารู้จักตำแหน่งตัวโน้ตเฮาคล่องแล้วเฮาจังค่อยดีดลงดีดขึ้นดีดลงดีดขึ้นเนาะครับเอาไหมครับเลทีเล มีฟาลาทีที เลเลทีเล ฟามีมีมีฟามีเล ทีที สองเทือครับ ครับ แถวที่หนึ่งกับแถวที่สองคือกันแถวที่สามกับแถวที่สี่ก็คือกัน บัดที่นี่เฮาสิเอา1 2 3 4มาร่วมกันมาต่อกันครับ ต่อไปแถวที่5ครับ เลลาทีลา เล ลาสายเป่าสอง ทีลา ที่ตัวนี้ลากับสายเป่าสองมันก็เป็น มีซอนละที่ละซอนมาสายหนึ่งครับอันนี้ หนึ่ง มีสายเป่านะครับมีซอนลาที่ลาซอนกลับขึ้นมีซอนลาที่กลับขึ้น มันก็สิเป็น ลูกฝึกได้เลยนะครับ แถวที่5ครับ เอา1ฮอด5ครับอันนี้ ครับต่อไปแถวที่6ครับ คล้ายๆกันครับมีซอนลาที่มีที่ลาซอน มีซอนลาที่มีซีลาซอนมีซอนลาที่ มีที่ลาซอน ไปกลับนะครับ1 2 3 4 5 6 7ได้6แถวแล้วเนาะครับ เอา1ฮอด6ครับบัดนี้ ครับต่อไปแถวที่8ครับ มีเลมีฟา มีสายหนึ่งเป่าครับ มีฟา มีลา ลาฟาซอนฟามี มีเล มีฟามีลาซอนฟามีก็เป็นลูกฝึกได้เลยครับมีเล มีฟา มีลาซอนฟามีมีเลมีฟามีลาซอนฟามีเอาดีดลงอย่างเดียวก่อนนะครับต่อไปแถวสุดท้ายครับคล้ายๆกันคือแถว ที่7ครับ เอาแต่เอาฟ้ามาขึ้นหน้าซื่อๆครับ เอา7กับ8ครับ เพียงแค่เติมฝ้าเข้าไปนะครับมี8แถวสั้นๆครับมาเริ่มกันไหมเลยครับ1ฮอด8ครับ ครับหันเฮาดีด ลงอย่างเดียวคล่องเลยแล้วบัดนี้เฮาก็มาดีด ลงดีดขึ้นดีดลงดีดขึ้นคันเฮาคล่องได้คล่องแล้วบัดที่นี่ เฮามาฝึกตัวนี้ครับบัดนี้ เอา clipper คือผู้ใดว่ามี clipper ก็เอาสอเอาปากกาก็ได้งั้นนับมา1 2 3 4ครับ ช่องที่4นี่เนาะครับเอาปากกาขึ้นสอก็ได้ครับคันมี clipper ก็เอา clipper เนาะครับ มานี่คันแม่นปากกาวันขึ้นสอก็ได้เอายางหัด คันมี clipper มาหนีบช่องที่4นี้บัดนี้เฮาก็มาเล่นมองนี้ ครับ มองนี้นี่ให้เป็นพิณคอกุ้นซะเนาะครับเนาะเฮาก็ยกมองนี้มาเล่นนี่เลยวันแบบเก่าเล่นแบบเดียวกันนี่มาเล่นมองนี้ บัดนี้เฮาก็เลย เอาอีกจักเทื่อเนาะครับ ครับคันเฮาเอาตัวนี้ออกก็มาเล่นคือเก่าครับ นั่นเฮาก็กลับมาเล่นนี้อีกให้มันคล่องมือซื่อๆนี่แหละครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ เฮาบ่ต้องคิดหยังหลายผมสุทัศน์ศรีวัฒนาเอาโตโนด มาให้พี่น้องฝึก มาฝึกนำกันฝึกร่วมกันเนาะครับบ่แม่นเป็นการสอน สำหรับตัวโน้ตผมจะพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่าง ให้เฮาฝึกเล่นทีละแถว อันนี้เฮาได้เปรียบอยู่แล้วครับ มันซ้ำกัน อันนี้ผมเฮ็ดเป็น8แถว บาดมันซ้ำกันงั้นก็สิเหลือเป็น6แถวแล้วครับคันเอาต่อกัน ผมเห็นมันยาวผมก็เลย แบ่งออกมานะครับ ดีดไว้เลยครับบ่มีผู้ใดผิดได้บ่มีผู้ใดผิดได้ถือหรอกครับ ดีดพิณถือหมดทุกคนสำคัญว่า สิม่วนหลอยม่วนหน่อยม่วนหลายเท่านั้น นี่ละคำนี้แหละครับ ที่เฮ็ดให้ผมมั่นใจกล้าดีด สิให้มันคือครูบาอาจารย์ทั้งหมดไปบ่คือครับเฮ็ดจังไดก็บ่คือ เป็นตัวของเจ้าของครับผิดก็สร้างบ่เป็นหยังครับ ผู้ใดบอกอย่าเครียด <laughs> นั่นแหละครับเป็นบุญเป็นคุณผู้ใดบอกเฮาผิดเพิ่นบอกว่าบ่แม่นเฮ็ดจังซั่นจังซี่อย่าเครียดให้เพิ่นเด้อครับ ขอบคุณเพิ่นเลยครับ นั่นล่ะเพิ่นเป็นกระจกให้เฮาตัวครับ อย่าลืมเด้อครับ ตัวโน้ตผมพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่าง ให้เฮาจดดูๆแคปหน้าจอแล้วก็มาจดสำหรับวิดีโอของผมนะครับ เข้าไปใน YouTube สุทัศน์ศรีวัฒนา มันสิขึ้นวิดีโอ แล้วก็ ปัดจากข้างล่างขึ้นข้างเทิงนะครับ มันสิมีเป็นร้อย200วิดีโออยู่ มีลายต่างๆ เพลงต่างๆ หลายมีตัวโน้ตอาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ คลิปต่างๆของผม พ่อเป็นแนวทางในการฝึกนะครับ การเล่นพิณทุกคนนะครับสิได้มาจากการฝึกฝนทั้งนั้นเลยครับ บ่มีปาฏิหาริย์อีหยัง นอกจากเจ้าของฝึกเท่านั้นนะครับ อันของผมคลิปของผมนี่บ่แม่นเป็นการสอน เป็นการร่วมกันฝึกเป็นการแชร์ประสบการณ์ ครับ แล้วก็ขอ เป็นกำลังใจให้ผู้กำลังฝึกทุกท่านนะครับ ผู้เป็นแล้วก็ขอผ่านไปนะครับ เฮาสิบ่ปล่อยกันถิ่มเป็นนำกันเป็นไปพร้อมๆกันครับขอได้รับความปรารถนาดีจากผมสุทัศน์ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางโตโนตผมจะพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่าง ฝึกครับฝึก สู้ๆครับ